คือเอาหนึ่งมีประเด็นนะโอเคเก็บก่อน
Oh, is it
ไหวไหมเนี่ย
do you see as you
หาเรื่องเขาดีกว่าครับเขาผลซ่อมแล้วแค่แค่เรายังต้องมาหาเรื่องแล้ว
What do you see?
โอ้โห เชื่อมั่นในตัวเองนิดนึงครับ สวยครับโอ้สวยมากครับสวยมาก โอเคครับโหได้ชัวร์ครับตัวนี้ ยืนยืนพ่นอย่างนี้บอกเลย ไม่รอดนะก็ กล่าวสวัสดีครั้งครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับ Doyser Channel ครับอยู่กับผมนะฮะดอยฮะ ก็วันนี้ผมก็มาเล่น Nakroth ลง Rank นะครับโอเคแต่วันนี้ผมมารับหน้าที่ในการแบกนะฮะ เปล่าวะไม่ใช่หรอก ไม่ต้องแบกหรอกครับก็แค่ประมาณว่าทำให้ชนะนะ แน่นอนสิทุกคนก็มา ทุกคนก็มาดูอยากเห็นผมชนะใช่ไหมหรืออยากเห็นผมแพ้ กันแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าก็ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เจอ โอมากับเซนิตนะครับอ่าส่วน mage เขาเป็นนาตาย่านะครับ ป่าเราเจอนาคอสเหมือนกันนะครับก็วัดกันไปเลย <laughs> ถ้าผมฟาร์มดีก็มี ได้เปรียบนะครับถ้าฟาร์มไม่ดีก็น่าจะตรึงนะครับ ส่วนทีมผมจะหนักไปทาง stun สูงมากนะครับมีทั้งมีน่าแล้วก็อากิลเดอร์นะครับ อ่าอีกฝ่ายเขาเป็นเซนิตนะฮะเลยเอา stun หายไปได้ท่านึงเลยครับเต็มๆนะ ก็ไปรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เวลาแรงผมอาจจะพูดน้อยกว่าปกติหน่อยครับ บางช็อตแบบคิดๆอะไรอย่างนี้พูดพูดผิดพูดถูกฮะขออภัยไปล่วงหน้านะฮะ ก็ความจริงผมอยากให้มีคนไปดู buff ฟ้าให้ผมก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งมันชอบมีคนแบบรู้มากนะแบบว่ามาดู buff ฟ้านะ บางคนถามพี่ตีอินตีในพุ่มทำไมครับเปล่าครับผมอยากให้มัน เผื่อมีคนเดินเข้ามาเราได้ตีระงัดได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้ที่ที่ผมคิดนะครับว่าทำไมต้องตีไว้ก่อนนะครับ แค่นั้นจริงๆนะครับ ถามว่าทำไมพี่คิดบ่อยจัง พี่เป็นคนดวงดีนะ แค่นั้นจริงๆนะครับ น้องแค่เป็นคนไม่มีดวงเท่านั้น <laughs> ประมาณนั้นครับโอเคครับตอนนี้ก็ฟาร์มปกตินะรู้สึกแต่เมื่อกี้รู้สึกเหมือนว่าอ่าอิลูเมียเขาจะมาแย่งแย่ง อี พี เรา บางส่วนเลยนะครับ เยอะนะครับ ก็ทำให้เราสี่ช้าลงนิดนึงนะ ก็ จะมาตีประมาณสี่ทีนะครับแล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องเลยนะครับ เอ๊ะเราจะสี่ได้ปกตินะ ก็ต้องเดินสักพักนะครับกว่าจะสี่ ข้างบนก็ทรงๆนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะป่ากลางป่าหายครับป่าบนเนี่ยเขายังไม่ได้ฟาร์มนะครับ เราก็ ใช้โอกาสนี้ฟาร์มครับเขาเห็นแล้วนะเพราะเราเห็น creep เขาได้เพราะว่าเขาเห็นเรานะครับ ก็มีสองอย่างครับ คือนาคอสเขาจะมาเช็คเราหรือว่าเขาจะมากันแต่เหมือนนาตาย่าเขาจะยืน safe นะครับ โอเคครับลองเปิดดูครับ อ้าวเขาเหมือนเขาจะลองสู้นะ แต่เหมือนกับว่า เราจะ เขาก็จะถอยออกไปเหมือนกันนะ อ๋อใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องน่ารู้นะสำหรับคนไม่รู้นะ ซึ่งเป็นความค่อนข้างลับสุดยอดเลยครับ ก็คือเอาหนึ่งมีประเด็นนะ โอเคครับเก็บก่อน เราไหวไหมเนี่ย อย่าหาเรื่องที่เขาดีกว่านะครับ เขาถึงป้อมแล้ว ถ้า ถ้าเรายัง เขาจะหาเรื่องแล้ว โอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ขอให้ใครๆทำตามทั้งนั้นนะครับ เลือดเมื่อกี้ผมน้อยมากนะ ผมผมวัดใจล้วนๆเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ เรามาเล่นให้เพื่อนๆดูก็ นายใส่ rune อะไร เอ่อก็ rune ที่ผมแปะในคลิปนะ ทุกครั้งก็แปะเหมือนเดิมนะครับ ติดตามได้ทางช่องนะฮะ อันนี้ไม่ผมไม่ได้พูดให้เขาดูว่าผมแค่พูดกับทางผู้ชมเฉยๆนะครับ ใส่ rune อะไร ผมว่าไม่สำคัญนะครับ rune ส่วนใหญ่เป็นจังหวะการเข้าซะมากกว่านะ เพราะช่วงต้นเกมเนี่ย damage ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มาจากการคีนะ มันจะมาจาก การใช้ skill ให้ถูกต้องนะครับ ท้ายเกมถึงจะเริ่มแบบเน้นพวก damage จาก cri ได้นะครับ โอเคครับมาครับต่อครับ ตรงกลางเราน่าจะลองฆ่าเขาได้นะครับ ถ้าเราหลบ skill ท่าตันเขาได้เราน่าจะฆ่าเขาได้นะ โดนหลบ ไม่ได้ <laughs> เขาไม่เขาไม่ง้างอะไรมาเลยนะ โอ้โหโดน ช็อตนี้เราไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห เขากัก skill แล้วปาโดนเราได้นะฮะ ช็อตนี้เราอ่านเขาพลาดจริงๆฮะ โอเคครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดใจฮะพลาดตัวสองตัว เกมนี้ตอนไปเริ่มตามหนักแล้วฮะ เพราะช็อตเมื่อกี้เราเอ่อเรียกว่าไงเล่นไม่เข้ากับเอ่อ เล่นไม่เข้ากับอิลูเมียนะครับเรานึกว่าอิลูเมียจะไม่ ulti ให้เนาะถ้าเราอิลูเมีย ulti ให้เรารีบเรารีบฟันเขาก็จะตันไม่ได้นะฮะเพราะว่าอิลูเมียมา ulti ไว้นะตันเราจะชัวร์ขึ้นนะครับ ปืนมัวแต่ถามผมนะว่าใส่ rune อะไรซึ่งผมก็ไม่ได้ว่างตอบขนาดนะครับคือเกมนี้เวลาพิมพ์มันเสียเวลาหนักมากนะครับถ้าใครไม่รู้นะแบบ มัวแต่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันเสียเวลานะ เอาเวลาไปเล่นดีกว่านะครับอันนี้อันนี้คือข้อแนะนำของผมนะครับถ้าอยากพูดกับเพื่อนพยายามใช้ไมค์แทนนะครับ ก็เปิดรับฟังเพื่อนๆตลอดเวลานะฮะเพื่อจะ รับเข้าข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องตลอดนะฮะ ก็เป็นกิลเดอร์มาเจอกับอ่า ไอ้ ไวเลตนะครับผมว่าไวเลตค่อนข้างตอบเลนได้ดีกว่าเยอะนะครับตัวมันกลิ้งยิงนะไกลมาก ก็ตอนนี้เกมเหมือนจะตึงครับผมว่า ลองไปช่วยเขาทันไหมนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหฟันไม่โดนเมื่อกี้เขาไม่โดนนะโอ้กิลเดอร์กิลเดอร์ถอยมาโอ้โห โอ้โห ก็ถ้าเมื่อกี้ เมื่อกี้กิลเดอร์ คิดว่าจะเข้าไปจับให้เราได้นะครับแต่ก็ กลายว่าเหลวแทนนะฮะโดนอ่านาตาย่ายิงตายนะครับ โอ้โห ไม่รอดครับ ผมไม่สามารถสู้สามตัวได้ <laughs> ได้ได้อยู่นะครับอ่าอันนี้ถ้ากิลเดนตีได้ก็สวยครับโอเคครับได้โอ้โห อ๋อคีตีตายนะช็อตเมื่อกี้หรือใช่ใช่คีปะไม่ใช่คีปะเป็นอิลูเมียกดตีธรรมดานะ auto attack นะครับ โอเคครับ อ่าตอนนี้ผมใกล้ไงผมเท่ากับไวโอเลตนะฮะตามตามด้วยนะเนื่องจากป้อมเราแตกเมื่อกี้นะโอเคครับตอนนี้ ผมว่าต้องเดือดสุดๆนะครับไม่เดือดก็น่าจะน่าจะแพ้อาจจะเป็นที่เพื่อนๆหวังก็ได้นะฮะ นะเชียร์อย่าเพิ่งเชียร์ให้ผมแพ้นะครับเอาใจช่วยผมนิดนึง คือการการแพ้มันก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ บางครั้งมันก็อยากชนะนะผมผมเล่นทุกเกมผมแค่หวังชนะนะครับ โอ้ โห โอ้ไม่ทันนะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเขาหลบ skill ได้นะครับเฮ้ยน่าสนใจช็อตนี้เหมือนไวโอเลตจะ เมื่อกี้ไวโอเลตกล้ายิงนิดนึงนี่อาจจะมีโอกาสเก็บนาคอสได้ โอเคครับเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เราเสียไปสองตัวผมพยายามมาช่วยมีน่านะฮะ แต่ก็ มามาแล้วจังหวะนั้นผมเขาเขาก็ยังรอดอยู่เยอะเลยนะครับเลือดเขายังเหลือเต็มหลอดอยู่เลยนะ ก็ลองลองดูนะ ก็คือเกมนี้ก็พยายามพยุงเกมไปเรื่อยๆนะครับ มังกรมันต้องมันก็ต้องเสียบ้างครับบางครั้งมันจำใจฮะอย่าพยายามฝืนเอานะครับเวลาเราฝืนเอาอะไรสักอย่างมันจะ มันจะตายนะ <laughs> อันนี้ผมแนะนำเลยนะส่วนตัว เวลาที่เห็นแบบโหเราเขามีสามตัวเรามีตัวเดียวสองตัวเงี้ยแบบเฮ้ยมาแย่งมังกรดีกว่าถ้าได้ก็ดีอ่ะแต่แต่ถ้าไม่ได้มันเสียนะครับ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะเราไม่กดผิดนะโอเคอ่าไซริสเขาจะมานี่นะ เราแยกฟาร์มนะ ก็ไม่มีอะไรทำก็แยกกันก็ได้นะครับ โอ้นาคอสมาแล้ว แป๊บนะครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะตึงเครียด ขอใช้สมาธินิดนึง ก็เมื่อกี้ก็เก็บเซนิสเข้าไปได้นะฮะ อืม ข้างล่างรู้สึกเหมือนจะได้เปรียบนะครับ ช็อตเมื่อกี้เขาเหมือนจะบวกดีฮะ เพราะว่า อ๋อ ไวเลต ไวเลตกิ้งมา โอ้โห ยิง ไม่ได้ครับ กลางก็ สวยครับ โอเคครับ เรา เราทำ combo พอดีฮะ อ่า เราเดินมาแย่งเขาได้เลยนะ อืม โอเคครับ เราออกมาก่อนนะครับ ไม่ว่า โอ้โห ไวเลตโดนเงี้ย เรามาแจมก็พอนะ อืม ตันให้เพื่อนครับ ถ้าอยู่กลางวงนี้เขาทำอะไรไม่ได้ ผมคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้นะ ที่เขาจะทำอะไรได้ตอนนี้นะ ก็อันนี้คือตอนนี้เขาไหลมาผิดช็อตนะครับ ชัวร์ๆผมว่าเมื่อกี้ เขาอาจจะคิดว่านาคอสเลือดน้อยฮะ แต่รู้สึกเมื่อกี้เลือดผมเด้งจากการที่เพื่อนกดฮิวให้พร้อมๆกันนะฮะ เลือดผมเลยกลับมาเกือบเต็มนะ skill heal เลยเป็น skill ที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่จะเลือกใช้นะฮะ ก็ถึงเกมตึงผมก็พยายามพูดให้มันดูไม่ค่อยตึงนะฮะ ความจริงผมไม่ได้ใจเย็นนะ ผมผมก็เครียดเหมือนกันตอนนี้มือไม้สั่นนะฮะ แต่ก็ ผมก็พยายามเชื่อมั่นนะว่าผมจะแบกกลับมาได้ เวลาเล่นต้องมั่นใจฮะ แล้วก็ อย่าล็อกแรกนะฮะ เชื่อมั่นในตัวเองนิดนึงครับ สวยครับ โอ้ สวยมากนะ สวยมาก โอเคครับ โห ได้ชัวร์ครับตัวนี้ <laughs> ยืน ยืนพ่นอย่างนี้ บอกเลย <laughs> ไม่รอดนะ อ่าครับ ตอนนี้เกมมาอยู่ฝั่งเรานะครับ ตอนแรกเหมือนจะตกไปอยู่ฝั่งเขานะ ก็คือช็อตเมื่อกี้เหมือน อ่า กิลเดอร์ stun สวยหลายรอบนะครับ ผมให้ ผมชมเชยนะ ช็อตเมื่อกี้ ถ้าเขาเข้ามาดู channel ก็ ฝากกรีดการ์ดแทนให้ผมด้วยนะ ผมชอบมาก ช็อตเมื่อกี้ stun ปุ๊บปักปัก แล้วก็มีอิลูเมีย stun ตามแล้ว หมด หมดทีมแล้วช็อตเมื่อกี้ถ้าใครดูกันดีๆนะครับ ดูภาพช้าผมย้อนให้ดูไม่ต้องหรอก โอเคนะครับ โอเคครับ ได้ป้อมก็ถอยครับ อย่า อย่าโลภมากนะ คนที่โลภมากเนี่ย ยืนยิงอย่างนี้มีโอกาสโดนจับได้ครับ ซึ่งอย่า อย่าโดนจับไปดีกว่าครับ อย่า คือถ้าได้เข้าใจ เข้าใจว่า อ่า ถ้าดันต่อมันก็คุ้มครับ แต่ว่าถ้าโดนฆ่าได้มันไม่คุ้มครับ มันไม่คุ้มเสียได้ไม่คุ้มเสียนะครับ อย่าพยายามเสี่ยงครับเกมนี้ เสี่ยงเฉพาะช็อตที่เราคิดว่าเรามี เราได้เปรียบนะครับ ไม่ใช่ได้เปรียบเหมือนแบบคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ หรือไม่เราเกิดมากกว่า เราอาจจะมีโอกาสในการเสี่ยงสูงฮะ โอ้โดนตันละ เราออกก่อนครับ เราเข้าได้นะครับเขาเขาเห็นเราทีหลังนะครับ อันนึงผมเช็คผมเช็คเลือดก่อน เขาเลือดเยอะกว่าผมนะฮะผมขออนุญาตไปรีเลือดกันแล้วนึงเราอย่าเอามาเจอกันแล้วนะครับ แต่ผมของนำนะผมมั่นใจว่าผมสู้เขาได้นะครับ โอ้โหเขาติดมูลาด้วย bye bye ครับ <laughs> ก็ ข้อดีของนาคอสที่ออกสายเป็น spear ก็คืออย่างอย่างที่ผมออกนะครับ ก็คือ spear ผมมันจะมีเกราะนะครับ มีเกราะก็มีเกราะ ซึ่งทำให้อ่าเวลาโดน damage จากพวก skill อะไรพวกนี้มันจะโดนน้อยลงเยอะเลยครับ เยอะเลยครับใช้คำว่าเยอะ โอ้เมื่อกี้เขาสวยฮะ ไม่น่ารอดครับ โอเคครับ ไปกันต่อฮะ เฮ้ยไวโอเลตเจอ งัดโดนฮะ ตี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 โดดตามตี clean clean ครับ อ่าตอนนี้ก็มาจ่อหน้าป้อมแล้วนะครับ รู้สึกนาตาย่าจะจะจินตนาการสูงไปหน่อยฮะ โอ้โห เราโดน เราออกมาก่อนครับ พยายาม <laughs> ตอนนี้พยายามเพราะเห็นว่าโดน damage เยอะแล้วก็ออกมาเลยนะครับ อย่ายืนนานนะ กดท่าสองรอได้เลยนะครับ เวลาเรา ulti แล้วกดท่าสองสมมติเลือกทิศทางไปแล้วมันก็จะโดดไปทิศทางนั้นเลยนะครับ แบบไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรอจังหวะว่าไอ้โดดไปทางไหนอะกะไว้ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ ก็ถ้าใครคิดว่าผมบ้าฟาร์มก็ไม่แปลกผมบ้าฟาร์มจริงๆฮะ ไม่งั้นผมตังค์ไม่เยอะหรอกครับ โอเคครับน่าจะจบแล้วครับผมคิดว่า เดี๋ยวให้เพื่อนแทงอ่าโอเคครับ ก็ สนุกดีขนาดนี้ตอนแรกผมว่าตึงๆนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็สี่สามดาวเนาะ บางคลิปอาจจะดาวไม่ชนกันนะผมอาจจะลงคลิปแบบ แล้วแต่ครั้งนะบางครั้งผมก็เล่นแพ้อาจจะไม่ได้ลงนะแต่อันนี้ผมอัดแล้วก็ชนะนะครับ <laughs> มีคนอยากดูตาผมแพ้เมื่อกี้ก็เสียเปรียบนะ เมื่อกี้แบบว่าโดนเขาฆ่าแบบง่ายๆนะช็อตหนึ่งนะที่แบบว่าโดดไปโดนเขา โดดไปโดนเขาไอ้นี่นะฟาดนะครับ อ่าครับ ก็ไหนผมผมพยายามพูดทุกคลิปนะว่าใส่เทมอะไรบ้างนะก็เอาดูนะครับถ้าใครถามผมใต้คลิปผมโกรธนะฮะโกรธมากเวลาผมโชว์ item ให้ดูแล้ว เหมือนถามว่าใส่ item อะไรครับ ปัจจุบันใส่ item อะไรครับก็คือคลิปที่ผมโพสต์ส่วนใหญ่ผมก็โพสต์ อ่าไม่ห่างจากตอนที่ผมเล่นมากนะครับส่วนใหญ่ผมก็ใช้เซตนี้นะเซตนี้เซตหลักผมเลยนะเซตหลักผมเลยไม่ว่าผมจะใช้ถ้าผมใช้เซตอื่นผมจะพูดหน้าคลิปนะผมจะใช้เซตเซตมาลอง item แปลกๆนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าผมเล่นผมจะใช้เซตนี้นะเซตนี้คือเซตเซตที่ผมเชื่อมั่นว่ามันฟัน carry และ mage ไวมากนะครับแบบว่าสู้กับ assassin ก็ได้เปรียบนะครับ เพราะมันจะมีเกาะประมาณอ่าเกาะติดไอ้นี่ร้อยสิบใช่ไหมฮะแล้วก็อ่ากับ เกาะจาก spear อีกหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ก็รวมกันก็รวมๆเกือบสองร้อยหกสิบนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ